สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Once Upon a Karn และในวันนี้นะคะเราก็ได้แขกรับเชิญคนใหม่ของช่องนะคะ
วันสพอนกา
ซึ่งก็เป็นใครนั้นก็แนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ
ค่ะพี่ชื่อพี่ริต้านะคะ มาจากคณะแพทยศาสตร์สาขากายภาพบำบัดนะคะ ก็เป็น PT 14นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ปี 4ค่ะ
ค่ะพี่ชื่อพี่เรน่านะคะมาจากคณะแพทยศาสตร์สาขาแพทยศาสตร์ค่ะตอนนี้ก็อยู่ปี 4เหมือนกันค่ะ
ชื่อการนะคะ เรียนรังสีเทคนิคค่ะ รุ่นที่ 5 นะคะแล้ววันนี้นะคะก็จะมาแนะนำทั้ง 3 สาขาของคณะแพทยศาสตร์กันนะคะ เนื่องในโอกาสที่คณะแพทย์ครบรอบกี่ปีแล้วเพื่อนๆรู้ไหม
50 ปีหรือเปล่า
ปี
เก่งมาก ก็คือในคณะแพทย์ครบรอบ50 ปีเนี่ยมีสาขาใหม่เปิดเพิ่มขึ้นมาด้วยรู้หรือยัง
สาขาอะไรค
อืมสาขาอะไรเหรอ
สา
ะ
คะ
ขาปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์
ว้
ตอนนี้ก็
นั่นเอง
าว
มี 4สาขาแล้ว
อยู่ในคณะเดียวกันนั่นเอง
ใช่ แต่ว่าเราก็จะไม่ได้พูดถึงคณะปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ในวันนี้นะคะ
ค่ะสำหรับหน้าที่ของหมอเนี่ยก็เหมือนที่ทุกคนเข้าใจนะคะคือเราก็จะรักษาแล้วก็วินิจฉัยเกี่ยวกับตัวโรคหรือว่าความผิดปกติของผู้ป่วยที่เข้ามาในโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ
ค่ะส่วนรังสีเทคนิคนะคะ ก็จะมีหน้าที่ในการควบคุมเครื่องมือการถ่ายภาพทางรังสี ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเอ็กซเรย์ CT MRI แล้วก็ส่งภาพต่อไปให้แพทย์ทำการวินิจฉัยโรคให้ผู้ป่วยต่อไปค่ะ แล้วก็ป้องกันอันตรายรังสีให้แก่ผู้ป่วย แล้วก็เพื่อนร่วมงานด้วยค่ะ
ค่ะของพี่นะคะก็คือกายภาพบำบัดก็คือทำหน้าที่ในการฟื้นฟูรักษาผู้ป่วยนะคะ หลังจากที่แพทย์เนี่ยได้ทำการรักษามาแล้ว ก็จะส่งมาที่นักกายภาพบำบัดเพื่อทำให้เขาเนี่ยได้กลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะ
ค่ะสำหรับหมอนะคะก็คือจะเรียน6ปีแล้วก็จะสอบใบประกอบครบ3ขั้นตอนแล้วก็จะมีการใช้ทุนก่อน3ปีหรือว่าบางคนก็อาจจะเลือกเรียนต่อเฉพาะทางเลยซึ่งอันนี้เนี่ยก็แล้วแต่โรงพยาบาลที่เราเลือกแล้วก็แล้วแต่สาขาที่เราสนใจซึ่งมันก็จะมีแตกต่างกันอีกนะคะว่าอีกกี่ปีกี่ปีไปค่ะ
สำหรับรังสีเทคนิคนะคะ เรียนจบแล้วแล้วก็จะมีการสอบใบประกอบนะคะ แล้วก็ได้ไปทำงานในโรงพยาบาล หรือว่าเราจะไปเป็นแอปก็คือทำหน้าที่ขายเครื่องมือทางรังสีให้แก่โรงพยาบาลค่ะ หรือว่าเราจะเรียนต่อไปเป็นนักฟิสิกส์การแพทย์หรือว่าเรียนต่อเป็นอาจารย์ได้ค่ะ
คือนิ่งเลย ส่วนนักกายภาพบำบัดนะคะก็มีหลายทางเลือกเลยเหมือนกัน หลังจากจบเนี่ยมันก็จะมีช่องว่างระหว่างสอบใบประกอบใช่ไหมคะทุกคนก็สามารถไปหางานเป็นพาร์ทไทม์อื่นๆได้ แล้วก็หลังจากสอบใบประกอบเสร็จเนี่ยก็สามารถไปเป็นนักกายภาพบำบัดในโรงพยาบาลได้ หรือว่าในคลินิกได้ หรือว่าอาจจะต่อเป็นครูที่ศูนย์การศึกษาพิเศษก็ได้ค่ะ
ปีหนึ่ง
เป็นยังไงคะ
กายภาพนะคะปีหนึ่งนะคะก็จะมีเรียนวิชาฟิสิกส์เคมีชีวะเลยเหมือนม.6 ทั่วไป แล้วก็จะมีวิชาเพิ่มเติมในส่วนของว่ายน้ำเพราะว่าทางกายภาพบำบัดมันต้องเรียนแบบรักษาในน้ำด้วยใช่ไหมคะแล้วก็จะมีพวกวิชาเสรีอะไรด้วยที่เราเรียนเหมือนกัน
ของรังสีก็ปีหนึ่งปีสองเนี่ยก็จะเรียนเป็นเทอมนะคะ เรียนเหมือนกายภาพเลยคือเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตอังกฤษทั่วไป แล้วก็มีเรียนวิชาเสรี
ค่ะของหมอเนี่ยก็คือจะคล้ายๆกันแต่ว่าเราจะเปลี่ยนมาเรียนเป็นบล็อกนะคะก็คือ เรียนเป็นวิชาหนึ่งแล้วก็สอบจบปุ๊บก็ขึ้นบล็อกใหม่คือขึ้นอีกวิชาหนึ่งต่อไปเลยแต่ว่ารายวิชาก็จะคล้ายๆกันคือจะมีแบบ biochem ฟิสิกส์อังกฤษแล้วก็วิชาเลือกของมหาลัยค่ะ
สำหรับวิชาปี 2 ในรังสีนะคะ ก็จะได้เรียน Anatomy Biochem Biostat เรียนวิชาอิเล็กทรอนิกส์ด้วย แล้วก็เราจะเริ่มเรียนวิชาภาคเนี่ยในเทอม2แล้วก็ Anatomy เนี่ยก็คือรังสีเนี่ยจะได้ดูแค่ชิ้นส่วนต่างๆ จะไม่ได้เป็นการผ่าอาจารย์ใหญ่จริงๆนะคะ
ส่วนกายภาพนะคะก็จะมีการผ่าอาจารย์ใหญ่จริงๆเลย ก็จะแบ่งเป็น upper limb lower limb เลย แล้วก็แบ่งเรียนเป็นบล็อกๆนะคะ แล้วก็จะมีเรียนวิชาภาคเพิ่มมาด้วยในส่วนนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับของแพทย์ตอนปี2เนี่ยก็จะเริ่มเจาะลึกเป็นวิชาคณะแล้วนะคะคือจะเรียนเป็นแต่ละระบบระบบไปแล้วก็คือแบ่งตามบล็อกนั่นเองเหมือนบล็อกนี้ก็จะเรียนระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็ระบบหัวใจและหลอดเลือดระบบหายใจซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยก็คือจะมีการผ่าอาจารย์ใหญ่เหมือนกับกายภาพแล้วก็รังสีเลยค่ะ
รังสีไม่ได้ผ่าอาจารย์ใหญ่
อ๋อ
ไม่ <laughs> เป็นไรรังสีไม่ได้ผ่าอาจารย์ใหญ่นะทุกคนย้ำเหมือนรุ่นพี่ก็คือจะได้ดูแค่ชิ้นส่วน
เออ
แต่ว่าของเราติดโควิดเราก็คือได้ดูแค่ออนไลน์
อืม อืม
ต่อมาในปี 3 มันจะมีเรียนไม่เหมือนปี 1 ปี 2 ก็คือจะแบ่งเป็นเฟสแบ่งเป็นทั้งหมด 4 เฟสก็คือเหมือนเรียน 4 เทอมในปีการศึกษาหนึ่ง3เฟสแรกเนี่ยเราจะเรียนเป็นออนไลน์ เพราะว่าเรายังอยู่ในช่วงโควิดอยู่แล้วพอเฟสที่ 4 เนี่ยเราก็จะได้มีการเริ่มฝึกงาน ซึ่งในรังสีเนี่ยคือจะมี 3 สาขา ก็คือรังสีวินิจฉัย รังสีรักษา แล้วก็เวชศาสตร์นิวเคลียร์ในปี 3 เราจะได้ฝึกงานรังสีวินิจฉัยก่อนค่ะ
ก็ปี3ของกายภาพนะก็จะเรียนเจาะลึกในแต่ละ field เรื่อยๆเลยก็มันมี4 field ใช่ไหมมี ortho neuro chest แล้วก็เด็กก็จะเรียนแบบเจาะลึกในแต่ละ field เลย แล้วก็ปี3ก็จะมีเรียนที่หลากหลายมากเลยทุกคนก็จะมีเรียนแบบ hippotherapy ก็คือขี่ม้า แล้วก็มีเรียนแบบใช้เครื่องต่างๆเลย เช่นพวกอัลตราซาวด์พวกกระตุ้นไฟฟ้า เครื่อง shock wave อะไรอย่างนี้ถ้าทุกคนได้มาเรียนก็จะได้เรียนในส่วนนี้ตอนปี3ค่ะ
เปิดเครื่องอัลตราซาวด์เหมือนกับรังสีเลยหรือเปล่า
ถ้าร่างกายของกายภาพก็จะเป็นหัวเล็กๆมันจะไม่ได้เหมือนรังสีมากก็แบบกระตุ้นกล้ามเนื้อตรงแบบเป็นจุดๆมากกว่า
ค่ะสำหรับแพทย์ปี3เนี่ยก็คือจะเรียนรายวิชาแพทย์เหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนระบบที่ยังไม่เคยเรียนซึ่งก็มีระบบโลหิตแล้วก็ระบบประสาทแล้วก็ช่วงนั้นก็มันเป็นช่วงโควิดต้นๆเหมือนกันทำให้เราเนี่ยไม่ได้เรียน onsite คือไม่ได้ผ่าอาจารย์ใหญ่แบบสดๆแต่ว่าเราก็ดูคลิปวิดีโอที่อาจารย์เขา identify มาให้เราแล้วแล้วก็ดูสมองส่วนไหนอะไรยังไงประมาณนั้นค่ะแล้วก็ที่แบบตื่นเต้นของปี3ก็คือจะมีเจาะเลือดกันเองจับคู่แล้วก็เจาะเลือด
เต้นไหมตอนเจาะ
ใช่ ตื่นเต้นไหมอ๋อก็ตื่นเต้นครั้งแรกที่แบบจับเข็มเองแล้วก็เหมือนคำหาเส้นเลือดเองแล้วก็
อืม
เพื่อนก็คือตื่นเต้นเหมือนกันก็แต่คนตื่นเต้นถ้าเราผ่านครั้งแรกมาได้แล้วอะครั้งต่อไปเราก็ยังกลัวอยู่เอ้ย
เฮ้ย ใช่จะดี
ล้อ
ดี
ขึ้
เล่น
ขึ้น
น
จะดีขึ้นเพราะว่าจะมีภูมิจากครั้งแรกแล้วไง
เออ
ต่อมาก็คือปี 4นะคะรังสีใช่ไหมก็หลังจากที่ฝึกงานในรังสีวินิจฉัยไปแล้วแล้วก็มาเรียนรังสีรักษาแล้วก็เวชศาสตร์นิวเคลียร์แล้วก็จะได้ฝึกงานในส่วนนี้ด้วย
ปีสี่ของกายภาพนะคะก็ตอนแรกก็จะมีวิชาแบบลงชุมชนวิชาเสรีทั่วไปก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีฝึกงานยาวๆเลยแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีฝึกงานอยู่เรื่อยๆประมาณ1-2คลินิกก็จะอยู่ในปีสามแล้วก็พอมาปีสี่ก็จะเป็น3 4 5 6 7ยาวๆเลยจะไม่ค่อยมีเรียนแล้วค่ะ
อ๋อลืมบอกก็คือในปี 4 ก็คือมีวิจัยด้วย
ฝึกงานเนาะ อ๋อเออ ใช่ใจด้วยของพวกเราสองคนเพราะว่า
สองคนนี้
ใช่
จะจบแล้ว
คือ แล้ววิจัยอันนี้คือทำคนเดียวหรือว่าเป็นกลุ่มยังไงนะคะ
ของกายภาพก็เป็นกลุ่มนะคะตอนนี้ก็4 คนต่อกลุ่มเพราะว่าเหมือนแล้วแต่จำนวนคนในแต่ละปีว่าเยอะไหม
ก็เหมือนกันก็ได้3คนต่อกลุ่มก็แล้วแต่จำนวนคน
แต่ว่าจะบอกว่ากายภาพไม่มีปิดเทอมนะตอนปีสามขึ้นปีสี่เพราะว่าเราต้องทำวิจัยด้วยแล้วก็ต้องเรียนเยอะด้วยแล้วก็ต้องมีฝึกงานยาวๆก็เลยไม่มีปิดเทอม
ของรังสีก็น้อยนิดเหมือนกัน
ไม่นิดเหมือนกันก็ประมาณ 2 วีคนี่
เหมือนกัน 2 วีค
สอง
2 วีค
ใช่ 2วีค
วี
นี่สุดๆแล้วค่ะ
คือเยอะแล้ว
ปีสี่
ปีสี่
แพทย์ยังไม่ได้พูดเนาะก็มันจะต่างจากตอนเรียนชั้นพรีคลินิกละช่วงแบบปีหนึ่งถึงปีสามนี้เราก็จะเรียนแค่แบบเลคเชอร์คือเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับแพทย์เนาะแต่พอปีสี่เนี่ยก็คือจะเน้นมาเรียนรู้เกี่ยวกับผู้ป่วยจริงๆแล้วคือเราจะขึ้นวอร์ดในโรงพยาบาลเลยเราเจอผู้ป่วยจริงแล้วก็ซักประวัติตรวจร่างกายเบื้องต้นเองหมดเลยแล้วก็คือมันจะมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนมาจากตอนปีหนึ่งปีสามเนี่ยก็คือมันจะมีการราวแล้วก็การอยู่เวรการเขียนรายงานแล้วก็การแบบ
แค่
present case อาจารย์อะไรแบบนี้ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหม่ๆมากสำหรับน้องปีสี่ เอาสำหรับการราวทุกคนก็อาจจะสงสัยมันคืออะไรมันคือการที่แบบเราไปดูคนไข้ตามเตียงผู้ป่วยอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ละราวแต่ละครั้งก็จะมีหลายคนมากคือในกลุ่มจะมีแบบจะมีรุ่นพี่ด้วยพี่ extern พี่ปี6แล้วก็พี่ resident พี่ fellow แพทย์ใช้ทุนแพทย์ intern แล้วก็ staff ward ก็คืออาจารย์ที่คุมอยู่ตอนนั้นแล้วก็เราก็จะราวหลายครั้งมากวันหนึ่งราวเช้าสมมติอาจารย์นัด7 โมงใช่ไหมเราก็ต้องมาก่อน7 โมงคือมาดูคนไข้เราเองก่อนแล้วก็เตรียม progress ให้พี่เขาฟังก่อนครั้งนึงแล้วก็ให้อาจารย์ฟังอีกครั้งหนึ่งใช่แล้วก็กลับไปเรียนเลคเชอร์กลับไปปุ๊บก็กลับมาราวตอนบ่ายต่อบางครั้งก็มีราวเย็นด้วยมันก็จะมีตารางเวรด้วยอันนี้ที่เพิ่มมาคือการอยู่เวรใช่ไหมสำหรับปี 4อยู่เวรก็คือการอยู่ตั้งแต่6 โมงเย็นจนถึง5 ทุ่มแต่ถ้าเป็นพี่ extern อ่ะเขาก็จะอยู่ทั้งคืนเลยถึงเช้าเลยแล้วก็ตอนเช้าเขาก็ต้องมาราวใหม่อันนี้จะเป็นหน้าที่ของพี่ extern เขา
ก็เราจะมาดูว่าการแต่งกายสำหรับการขึ้นคลินิกของเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
ของแพทย์เนี่ยคือจะเป็นชุดกาวสั้นที่มีปักชื่อแบบเป็นนักศึกษาแพทย์เนาะแล้วก็เป็นแถบเขียวไม่ได้มีตามออะไรแล้วก็ส่วนผ้าคลุมผมถ้าเป็นชาวมุสลิมเนี่ยก็คือจะใส่สีขาวเนาะตอนเรียนก็ใส่สีขาวค่ะ
ของรังสีเทคนิคนะคะ ก็มีปักชื่อแล้วก็เขียนว่านักศึกษารังสีเทคนิค แล้วก็มีตามออยู่ทางด้านซ้ายนะคะ
ของกายภาพก็จะแบ่งเป็นตอนปี2ปี3นะปี2ปี3ก็จะมีชุดแลบทั่วไปเลยแล้วก็ใส่ผ้าคลุมอะไรก็ได้ก็ไปขึ้นเรียนบนผ้าใช่ไหมแต่ว่าตอนปี4เนี่ยก็จะเป็นการฝึกงานเป็นหลักก็คือต้องใส่ชุดกาวใช่ไหมคะมีการปักชื่อตรงนี้แล้วก็มีตามอแล้วก็ผ้าคลุมก็จะต้องเป็นสีขาวเช่นกันค่ะ
ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสำหรับรังสีเทคนิคนะคะ ก็สามารถดูได้ในช่องนี้นะคะ Once
Once
Once upon
Upon a
upon a
a
Karn
Karn กด
Karn
ใช่ค่ะ
Subscribe ไว้ได้เลยค่ะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ส่วนถ้ากายภาพอยากรู้เพิ่มเติมนะคะ
ก็คอมเมนต์ไว้นะคะแบบแนะนำเพิ่มเติมเพราะว่ายังมีอีกหลายอย่างเลยที่
หรือก็คอมเมนต์นะ
ยังพูดไม่จบใน
ไม่ได้พูดใช่
10 นาทีนี้เพราะ
ใช่
เพราะมัน
ว่าอันนี้คือแบบคร่าวๆมากๆ
คร่าวมาก
คร่าวมากถ้าทุกคนอยากรู้ก็คอมเมนต์มานะเยอะๆเลย
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวทั้ง 3 สาขาในคณะแพทยศาสตร์นะคะ
ค่ะ
หวังว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็จะได้รับประโยชน์ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ
ถือเป็นการ
อาจจะได้แต่ความบันเทิงก็ไม่เป็นไรนะคะ
แต่ว่าถือเป็นการจุดประกายความคิด
ใช
ใช
เนาะถ้าน้องๆส่นใจด้านไหนก็ไป
่
ก็ค่อยไปค้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ค้นหาเพิ่มเติม
เราทั้ง 3 คนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย